โอ้จะเข้าได้ไหมเนี่ย เบิร์ด สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเครื่องเสียง กลางแจ้งทุกท่านนะครับ <laughs> ผมจะเสียงลงไหมเนี่ย วันนี้ผมมาตามหา โกดัง ตู้ลำโพงแบรนด์ดังนะครับของอำเภอสังขะ ไม่รู้ว่าผมเข้าถูกที่หรือเปล่านะ <laughs> เข้าไม่ถูกก็โดนยิงกันแล้ว เข้าไปดูก่อนครับไม่รู้ว่าถูกไหม โอ้มีคนอยู่เปล่าเนาะ เดี๋ยวลงไปดูก่อนนะครับว่ามีคนอยู่ไหม ผมมาที่โรงงาน ตู้ลำโพง WR ครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์หลังรถโบ๊ท WR วงเจริญมิวสิคครับ เห็นแต่ไม้อัด ทำไมเงียบจัง อยู่ที่บ้านโพนทองนะครับตำบลด่านอำเภอกาบเชิงบุรีรัมย์ครับเฮ้ยสุรินทร์ครับ พูดผิด <laughs> นี่ อาจารย์บอยอยู่ปะเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์บอยอยู่ไหมครับ ไหนเนาะอาจารย์ อาจารย์สวัสดีครับ <laughs> โอ้อาจารย์หาเกือบหลงทางเดี๋ยวอาจารย์
เออเพิ่งมาจากสุรินทร์เดี๋ยวผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์นี่ครับอาจารย์บอย เจ้าของ WR ครับวงเจริญมิวสิก อาจารย์ไปสุรินทร์มาบ่
ครับ
อ๋อไปทำธุระในสุรินทร์
ไปทำครับไปพาแม่ไปหาหมอ
อ๋อ
เด็กเด็กไปเปิดเครื่องแล้วไปเมื่อกี้แหละ
ไปเปิดไปเปิดที่ไหนฮะอาจารย์
ที่บ้านตะเรวกับบ้านน้ำซับ
อ๋อสองหน่วยบ่วันนี้
ช่องไหน หกล้อนั่นแหละไปทั้งสองหน่วย
อ๋อ สรุปแล้วคืออาจารย์อยู่นี่ประจำ
อยู่นี่ครับโรงงานเพิ่งมาทำอยู่นี่หมด
แต่ก่อนเนี่ยอาจารย์อ่ะผมถามหน่อยก่อนจะเป็น WR เนี่ย ทำอะไรมาก่อนครับอาจารย์
เมื่อก่อนผมก็ เก็บมะพร้าว
อ่า
ขายผลไม้
ครับ
ครับทำมาทุกอย่าง
โอ้สุดยอดอาจารย์
ครับ
แล้วอะไรโดนใจให้มาเปลี่ยนเป็นถึงถึงถึงได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงครับอาจารย์
ไอ้เครื่องเสียงเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเล่นมากับพ่อ
อ๋อ อืม
ครับเล่นมา ตู้ผีตู้อะไรก็ตีตีตู้ทั่วไปนะครับ
ครับ
ตีไม่ไม่ได้คิดว่าจะมาขาย
อืม
ครับแล้วตอนนี้อยู่ด้วยกันกับพวกเด็กๆนี่แหละน้องๆเขาเขาว่าพี่ตู้พี่ดังนะลองเอาไป
ครับ
demo ดู
ครับ
ครั้งแรกอยู่ที่ปราสาทตุ้มหนึ่งขายได้นางงานเลยครับ
อ๋อ
อันนั้นรุ่นรุ่นแรกรุ่นที่สองที่สามอันนี้รุ่นที่สี่
อ๋อนี่เจนสี่แล้วเนาะอาจารย์
ครับเป็นรุ่นที่สี่รุ่นที่หนึ่งปล่อยไปแค่แปดรุ่นที่สองปล่อยไปแค่หกใบ
ครับ
รุ่นรุ่นที่สามนี่น่าจะอยู่ประมาณสัก หกกว่าใบหกใบนั่นแหละประมาณนั้น
อืม
ครับอันนี้รุ่นตัวนี้เป็น เอช ดี ตัวท็อปสุดเลยก็สองพันกว่าใบ
โอ้
สุดเดียวเนี่ยครับ <laughs> นี่แหละตุ้มตัวนี้เลยครับ
โอ้ มาตุ้มมาตุ้มตุ้มตัวตัวนี้เลยเนาะอาจารย์
<laughs> ตัวนี้
อาจารย์เป็นคนสังสังขะเหรอครับ
อ่าผมเป็นคนที่นี่นี่บ้านเกิดผมแต่อยู่นู่นบ้านแฟนแต่ก่อนโรงงานสองปีนู่นอยู่นู่น อยู่บ้านแฟนแล้วตอนนี้ย้ายมาอยู่โรงงานเนี้ยเพิ่งมาอยู่หลังปีใหม่นี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่แหละครับในโรงงานผมเลยเพิ่งเพิ่งเพิ่งทำใหม่
เพิ่งทำใหม่เนาะอาจารย์
ครับเนี่ยมาอยู่หลังสงกรานต์นี่แหละเอ้ยปีใหม่นี่แหละครับ
แต่ก่อนแต่ก่อนตรงนี้ยังไม่ได้สร้างใช่ไหม
ยังครับ
เป็นพื้นที่เปล่าๆเป็นที่สวน
ใช่ครับเป็นที่ปลูกมันเก้าไร่ครับ
ที่ไร่ ปลูกมันเนาะ อ๋อ
เก้าไร่อันนี้ที่ของแม่ให้ผมหมดครับ
เอาตรงนี้ไปเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับนี่ครับที่เห็นมันนะครับ
อ๋อแล้วทางเข้าล่ะอาจารย์
นี่แหละครับ
ทางเข้าคือเป็นเป็นของญาติพี่น้องหมดเลย
ใช่ครับเขาซื้อขายกันแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เลยแบ่งแบ่งเป็นทางเข้าเข้ามาเนาะ
ใช่ครับ
สะดวกสบายเลยเนาะอาจารย์อยู่นี่
ครับเวลาอยู่นี่เราลองเครื่องลองอะไรก็ไม่ต้องไปรบกวนใครนะครับ
อ๋อใช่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 
ครับลงสีลงอะไรทำดึกถึงดื่นนะเด็กมันทำก็นี่ห้องนอนเวลาเด็ก
อ๋อทำห้องนอนให้ให้พวกทีมงานไว้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าอาจารย์สุดยอดมาก
<laughs>
อาจารย์นี่ส่งไปทางไหนนี่สี่ใบนี่
ตอนนี้รอบนี้รอส่งลาวครับ
โอ้ไปทางลาวเหรออาจารย์
ลาวประมาณเกือบพันใบเลยด้วยครับ
ส่งไปสสปปนะ
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณห้าร้อยกว่าใบ ตอนนี้ครับ
ส่วนมากไปแถวแถวแขวงไหนครับ
แถวเวียงจันทร์
เวียงจันทร์เลยนะ
เพราะว่าผมมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่เวียงจันทร์ ร้านลุงเรืองมีเดียครับ
อ๋อ อืม
ครับตั้งแต่เริ่มแรกอยู่กับแกนะครับแกใช้ตู้ผมตั้งแต่เริ่มไม่รู้จักกัน ครับตอนนี้แกเป็นตัวแทนก็สั่งตู้ไปตลอด
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ประเทศลาวอันดับหนึ่ง
โอ้
ครับตอนนี้
อ่ะพี่น้องพี่น้องทางสปปลาวนะครับที่ชม ที่ชมทางช่อง YouTube บองดำนะครับเผื่อมีนะครับแต่น่าจะมีแหละถ้าสนใจตู้ WR นะครับนี่ทางลาวก็ทางสปปก็มีนะครับ
ก่อนสงกรานต์นี่ก็ ก่อนสงกรานต์นี่ส่งไป เอ่อ เฉพาะเดือนเมษาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณห้าสิบกว่าใบ
ส่งไปทางสปป
ใช่ครับ
ที่เวียงจันทน์นะ
ที่เวียงจันทร์
ครับ
ที่เวียงจันทร์เลยแล้วก็ทางทางนี้ก็ช่องเม็ก
ช่องเม็กก็มีส่งไป
ครับ จะจะมีตัวแทนขายสองที่
อ่า
ครับถ้าลูกค้าทางนี้ส่งสั่งผมก็ส่งไปทางนี้ถ้าทางนี้ก็ส่งไปทางนี้เลย
ครับ โอ้ อาจารย์ได้เครือข่ายทางสปปเนาะ
ครับ
แล้วฝั่งฝั่งฝั่งเขมรกัมพูชาของเรายังมีมีไหมมีไหม
ทางกัมพูชาก็ ตอนนั้นผมกำลังตีตลาดตีอยู่ช่องโจมเนี่ยแหละครับทางเขมรช่องโจมเนี่ยเขาชอบมากครับแล้วตอนนี้เจอโควิด
ครับ อ๋อ
เขาเขาที่กัมพูชาเนี่ยเขาจะเอาแบบเป็นเซตเลย
เป็นเซต
เซตผับสี่คูณสี่เปิดแปดคูณแปดแบบพร้อมเปิดอย่างนี้นะครับ
อ๋อเขาเขาจะสั่งแบบพร้อมเปิดไปเลย
ครับผมผมเขียนยอดเขียนอะไรไว้ให้แล้วเขาจะเอาแล้วครับแปดคูณแปดสองแสน
ครับ
สองแสนต้นต้นอันนี้เจอโควิดมา
ก็เลย stop ก่อน
ก็บอก ใช่ครับบอกว่าขอ stop ก่อนก็เลยหยุดยาวเลย
อ๋อ
ผมกำลังตีตลาดลงกัมพูชาแล้วนี่แหละครับ
อ่า
ไปเปิดตลอดครับถ้าติดตามผมนะครับ
ครับ
ครับผมจะไปเปิดอยู่ที่ช่องโจม ตลาดบ้านด่านเรานี่แหละ
ใช่ครับ
ใช่ครับนั่นแหละผมจะไปขายไปเปิดร้องเปิดโฆษณาให้เขาบอกดังมากเพราะคนกัมพูชามาวิ่งมาดู
นี่ครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยือนถึงที่เลยนะครับ คืออาจารย์บอยแกจะอยู่ทำตู้อยู่ที่นี่นะครับตลอดครับถ้าใครมาที่โรงงานก็จะมาเจออาจารย์บอยนะครับ ส่วนทีมงานเขาก็จะออกงานครับเปิดเครื่อง นี่ฮะ ดูเนื้องาน งานดิบนะครับตัวนี้
ส่งไปหมดครับหลังสงกรานต์ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้โห
เดี๋ยววันที่ยี่สิบก็ไปบ้านบ้านอะไรบ้านตะมุงเนี่ย หกใบ
โอ้ตารางงานนะครับนั่น
ครับนั่นแหละ อันนี้เมื่อกี้มันทำเสร็จแล้วก็ไปผมไม่ได้เจอกันกับเขาเลย
<laughs>
มาถึงเห็นงานวางไว้ไปไหนเลย
ทีมงานหายหมดบ่
หายหมดเลย
ดูตารางงานนะครับ
ลุกหน่อยนะ
ดู เป็นธรรมดาครับ อาจารย์แล้วทำไมตั้งชื่อเป็น WR ครับ
WR ย่อมาจากวงเจริญเป็นนามสกุลผมครับ
อ๋อ เป็นนามสกุลเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นนามสกุลผมผมเป็นนามสกุลวงเจริญ
อ่า
ก็เลยใช้ชื่อว่า WR ย่อมาจากวงเจริญนั่นแหละครับก็เลยตู้ตัวนี้ก็เลยได้เป็นชื่อ
อ๋อ
WR
ครับ
แบบไม่ซ้ำใครแน่นอน
ครับ
ครับนั่นแหละนั่นแหละก็เลยตู้ตัวนี้เป็น WR ครับ
แล้วถ้าขึ้นขึ้นตู้เนี่ยอาจารย์ขึ้นคนเดียวหรือว่ารอรอทีมงานเข้ามาก่อน
ทีมงานครับคือแบ่งแผนกกัน
อ๋อต้อง อ๋อ
แผนกใครแผนกมันอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับคนงานผมก็ จับจับนิดๆ
อ๋อ เนาะเราเราเป็นหัวหน้าเขาเนาะ
<laughs>
นี่ ผู้ผลิตคิดค้นครับ
นั่นแหละ
อาจารย์ต้นคิดนี่ WR นี่คิดคิดคิด ได้ยังไงถึงเป็น WR เนี่ย
อืม
ที่แรกอ่ะ
ตอนที่แรกอ่ะอ่าทำเป็นออเดอร์สี่อ่ะ
อ่า
ครับเป็นเราก็ดัดแปลงมานั่นแหละครับ
ครับ
ดัดแปลงไปมาไปมา ก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนห้องเปลี่ยนขนาด
อ่า ครับ
ครับแล้วตอนนี้ ให้เด็กอ่ะมันจับไว้
ครับ
จับแล้วไล่ห้อง
ครับ
จับไล่ห้องไล่หน้ากาก คือหาจุดใช่ใช่หาหาจุดที่ดีที่สุด
ความห่าง ครับ
จับสามรอบจับไปจับมา <laughs> รัดแล้วก็ยึดถอดแกะเข้าแกะออกครับกว่าจะมาพอตอนนี้
อ๋อ
เรารู้แล้วว่าจุดเสียอะไรยังไงอย่างนี้ครับก็เลยได้ปุ๊บก็ปล่อยตุ้มหนึ่งก็ได้เลยครับ
ครับครับ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ
ใช่ครับยากมาก
ที่อาจารย์ทำกว่าจะเป็น WR ทุกวันนี้ก็คืออันนี้ Gen สี่นะครับ
ครับ
เป็นรุ่นที่สี่นะครับ
รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่นี่คือตูมตูมเดียวเลยนะครับ คืออาจารย์มีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะครับแล้วก็ มาบูมที่รุ่นสี่นะครับ
รุ่นที่สี่นี่ตลาด ฮิตเลยแหละครับ
อืมสุดยอดอาจารย์ยอดรวมที่ทำแล้วก็ส่งออกเนี่ยณตอนนี้ที่ขายในไทยแล้วขายส่งไปต่างประเทศเนี่ย ทั้งหมดกี่ใบแล้วครับ
เอ่อคร่าวๆนี่น่าจะสองพันครับ
สองพันใบ
สองพันใบครับตอนที่ก่อนสงกรานต์น่าจะประมาณพันแปดไอ้พันเก้าพันเก้ากว่า
ใน ครับ ครับ
อันนี้ส่งไปก็น่าจะเดี๋ยวหลังไอ้นี่แหละเดี๋ยวให้เขารวมน่าจะสองพันใบ
นับตั้งแต่ตอนไหนครับอาจารย์นับตั้งแต่ปีใหม่วะ
เอ่อตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ
อ๋อตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยเนาะ
ตั้งแต่เริ่มใบที่หนึ่ง
ใบที่หนึ่งเลยใช่ไหม
อันนี้ได้สามปีปีนี้ครับ
อ๋อนี่คือ WR นี่คือสามปีกับปีนี้
ครับสามปีครับสามปีปีนี้
โอ้สุดยอดครับ
วันวันที่เจ็ดเมษา
ครับ
ครับเริ่มผลิต
เจ็ดเมษาเมื่อสามปีที่แล้ว
ใช่ครับอ่าอันนี้ปี
อันนี้ปีหกหกสี่
ปีสี่ น่าจะหกหกเอ็ดหกสองนี่แหละประมาณนี้แหละ
อ่าประมาณนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับประมาณนั้นครับแต่ผมใช้ตู้มาแล้วผมเล่นมาตั้งแต่เด็กครับ
อืม
เล่นมากับพ่อแต่พ่อเขาเลิกเขาอายุเยอะแล้วก็ให้ผมสานต่อผมก็สานก็ทำตู้ไปเรื่อยๆ
แล้วอาจารย์ได้พักไหมช่วงระหว่างที่พ่อเลิกเนี่ยอาจารย์ได้พักที่ว่าอาจารย์ว่าไปขายของเนี่ยอาจารย์ได้พักเรื่องเครื่องเสียงไหม
ไม่ไม่ได้พักคือเรารับตังงานบวชงานแต่งเนี่ยแต่เราไม่ได้ทำขาย
อ่า อ่า
ครับก็ไปเรื่อยๆมีงานติดต่อผมก็ไป
อ๋อคือเครื่องเสียงอาจารย์ตั้งแต่คือตั้งแต่พ่อท่านท่านเหนื่อยเนาะท่านพักแล้วก็อาจารย์ก็รับช่วงต่อยังเล่นเครื่องเสียงอยู่แค่ไปประกอบอาชีพอย่างอื่นเสริม
ครับ ใช่ ใช่เล่น ใช่ครับเสริมใช่ใช่
คือยังไม่ได้ทำตู้ขาย
จังครับยัง
อ๋อ
เก็บมะพร้าวตามบ้านนี่แหละครับ
ครับโอ้อาจารย์
มะพร้าวแล้วก็ขายผลไม้เงาะทุเรียน ไปเอาที่จันทจันทบุรีครับสู้ชีวิตครับ
เนาะ ทุกวันนี้ก็คืออยู่กับตู้แล้ว
อยู่เลยครับทุกวันนี้ตั้งแต่ดังมาก็ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> จนจนมีทีมงานเซลล์มาอยู่บอกเอออย่าลืมเก็บมะพร้าวด้วย
<laughs> แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะคิดตู้เป็นของตัวเองอีกสักอีกสักไอเขาเรียกอะไรนะ อีกจากตัวหนึ่งไหมหรือว่าจะจะทำแค่ WR
เอ่อตัวนี้ทำไว้แล้วครับ
อ๋อทำไว้แล้ว
ครับจะมีรุ่นที่สองอีกครับ
จะเปิดตัวหรือยังครับอาจารย์
ยังครับเพราะว่าตัวนี้ยังไม่เต็มตลาด
อ๋อต้องรอคือเราเราต้องต้องการตลาดก่อนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้มีแต่ทำไม่ทันครับเอาง่ายๆครับ
อ๋อเอา
ครับยอดสั่งเนี่ยโอ้ย <laughs> ขนาดหลังสงกรานต์แค่เพิ่งวันที่สิบแปดสิบเก้านี่ก็เจ้าเดียวสามสิบสองใบ
สุดยอดครับอาจารย์
<laughs> แค่ออเดอร์เลยครับเนี่ยยังเหลือที่ค้างเลยครับเหลือที่ค้างเนี่ย
เอาเป็นว่า เอฟ ซี WR วงเจริญมิวสิกนะครับก็ต้องรอเนาะ แต่ว่าอาจารย์แกคิดอีกสูตรไว้แล้ว แต่แกยังไม่เปิดตัวนะครับ ก็น่าจะนานอยู่เพราะต้องรอให้ตัว
นานครับนาน
ให้ให้ตัวนี้แบบ อิ่มตัวก่อนเนาะครับ
อ่าใช่ครับประมาณสองสามปีได้
อืมเนาะอาจารย์เนาะอ่า เอออ่ะขอบคุณอาจารย์มากครับวันนี้
ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ได้มาเยี่ยมชมไอ้ที่ถึงโกดังเลย
ครับ
อยู่ที่อาจารย์อยู่ที่ไหนนะ ที่บ้าน
อ่าบ้านบ้านบ้านพลทอง
ตำบลด่าน
ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม
สุรินทร์ครับผม เขาอยากติดต่อเกี่ยวกับตู้ลำโพงเนี่ยอาจารย์ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนครับ
อ่าทาง Facebook ก็ได้ครับพิมพ์ไปว่าไอ้วงเจริญมิวสิก
วงเจริญมิวสิกเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ
ครับทาง Facebook
ครับผม
ครับฝากติดตามทางช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ
เอามีด้วยเหรออาจารย์
นี่ครับ
อ่าช่องอะไรครับ
อ่า WR วงเจริญมิวสิกครับ
อ่าได้เดี๋ยวผมคนหนึ่งเลยจะไปกดติดตามให้
<laughs> ขอบคุณครับ
เบอร์โทรครับอาจารย์เบอร์โทร
อ่าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งหกแปดเก้าสาม
ครับผมอ่ะวันนี้รบกวนเวลาของอาจารย์เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเพิ่งมาจากธุระ ได้เจอกันพอดี
ครับ
ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมฝากไว้ด้วยครับ เอฟ ซี แฟนคลับ WR นะครับ สนใจก็ติดต่อทาง Facebook ของอาจารย์ ที่ผมขึ้นไว้ให้ แล้วก็เบอร์โทรที่อาจารย์ไว้ให้ แล้วก็ไปไปติดตาม อ่า YouTube ของอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับ วงเจริญมิวสิกเนาะอาจารย์เนาะ
WR วงเจริญมิวสิก
อ๋อ WR WR วงเจริญมิวสิกครับ
วงเจริญ ครับผมทาง
ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ